หมุนสี่ครั้งอยู่ตรงนี้แหละ ตรงใกล้ๆคนคุณยายคนนี้นั่งนี่แหละ ตรงนี้แหละ มีพ่อค้ามานั่งขายลอตเตอรี่ตรงนั้นแหละผู้ชายนะ แต่พอพอถูกแล้วว่าจะเอามาให้เขาใช้หน่อย สักร้อยหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่าน้ำใจ ไม่เห็นเลย ไม่เห็นแต่คงจะเป็นขาจรนั่นแหละ ที่แบบว่าเขาเขามานั่งไงแม่ แล้วเราอะได้โชคกับเขาไง นานๆเราจะถูกรางวัลเอ่อหมุนสี่ครั้งเนาะก็คือเราไม่เคยถูกเลยไง หมุนสี่ครั้งน่ะ มากินกาแฟด้วย หน้าโรงธกสเนาะพอดีลูกชายโอนตังมาให้ ก็ว่าจะไปจ่ายอ่า ประกันชีวิตคุณยายอยู่ก็ยังไม่ได้ไปจ่ายเลย อืม ก็ยังขาดอยู่ห้าร้อยอ่ะ เติมไปแล้วพันหนึ่งเนาะเขาก็เรียกเก็บ เรียกเก็บเงินนั่นแหละ แต่ว่าเราก็นั่งนั่งเล่นเนาะขอบคุณพี่น้องทุกท่านเด้อนะคะ ขอบคุณแม่ดารุณีจ้าแม่จูนค่ะเขามาเอาขอบคุณแม่จูนเด้อหนูเห็นอยู่ได้แม่จูนแต่ว่าหนูบ่ได้ลงไปคอมเมนต์เด้อบางครั้งหนูใส่เครื่องรองแม่จูนก็นั่งเว้าบับบับบับอยู่แต่ว่าหนูใส่เครื่องรองหนูเลยบอกหนูบ่บ่ได้เอาลงไปคอมเมนต์แต่ว่าหนูก็นั่งเบิ่งอยู่แม่จูนเว้าหนูก็นั่งเบิ่งอยู่แต่ว่าหนูบ่ได้ลงไปคอมเมนต์เนาะเพราะว่าแม่จูนเลาไลฟ์บ่อยอยู่ อ่า คือมันไม่ได้เอาเครื่องเครื่องหลัก เลยขี้เกียจเข้าไปสวัสดีคนแบบว่าเขาจะสวัสดีเราในนามชื่อชื่อช่องอะนะแต่ว่าเราเราไม่ได้ใช้ช่องแล้วมันไม่มีช่องเนาะตอนนี้นั่งอยู่ตรงนี้ก็จะมีศาลศาลพระภูมิตรงนี้เนาะพี่น้อง ใครที่ผ่านมาสักการะบูชาก็ไหว้ยกมือขอพรเราเด้อพี่น้องตรงนี้หอม ถือว่าเกิดมา อายุถึงเลขห้าแล้วบ่เคยถือลอตเตอรี่จักเทื่อวันนั้นอยู่ๆก็ฝันฝันดีน่ะเนาะว่าลอยมารถเราอะที่อยู่ตรงนี้ให้ตาตอนนี้ให้คุณตาไปขี่แล้วแหละรถมอไซค์เรามันมีหลายคันอยู่ให้คุณตาไปขี่คันหนึ่งพอดียายหอม ฝันว่ามันลอยลอยลอยมากับน้ำน้ำท่วม ก็ไหลไหลไหลมาทะเบียนรถมันก็ลอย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 มาเนาะตอนนั้นน่ะมันเป็นเลขเจ็ดหกสี่เราก็เลยซื้อสองตัวสี่เจ็ดหกแล้วก็เจ็ดหกสี่สองใบเท่านั้นแหละแม่ลอตเตอรี่อะเนาะตรงนี้แหละ ตรงตรงที่มีอ่าเนี่ยตรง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 ต้นไม้เขียวเตี้ยๆเนี่ยมองหาคนขายลอตเตอรี่ผู้ชายก็ไม่เห็นเขาเขาอาจจะเป็นขาจรแล้วมานั่ง แล้วมันเป็นโชคของเราแหละวันนั้นน่ะเราก็ว่า เออจะเอาตังค์มาให้เขาหน่อยอะไรประมาณนี้แหละ อืม แต่ว่าก็ยังไม่ได้ให้อ่าพวงมาลัยคุณยายเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันไหนมีโอกาสก่อนเนาะลืมสอ่าขอบคุณทุกท่านเด้อนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณหาทันเนาะนะคะ ใครเข้ามาก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้หน่อยเด้อพี่น้อง วันนี้ว่าจะทำงานบ้านซะหน่อยแล้วก็ไปชมพี่น้องหลังบ้านก่อนเนาะว่าจะซักผ้าซักผ่อนนั่นแหละแต่ว่าขอเปิดค่าหน่อย เพราะว่าเราไม่ได้เปิดค่าประมาณสี่วันห้าวันแล้วมั้งไม่ได้ไลฟ์เนาะห้าวันไลฟ์ทีสี่วันไลฟ์ที <laughs> เดือนหนึ่งไลฟ์แค่สามสี่ครั้งแล้วมั้งตอนนี้นะ นั่งกินกาแฟ เมื่อกี้นี่เดินผ่านร้านกาแฟแล้วรู้สึกหิว หอมห่วยห่วยยายหอมจะเอาอีกเครื่องนึงขึ้นมาดันกันได้บาดนี้พี่น้อง ตอนแรกเอาเอาเครื่องเดียวก่อน เพื่อให้มันเกิดด่านขึ้นก่อนจังค่อยสิเอาอีกเครื่องนึงมาดันที่หลังเนาะ เรานึกว่าเราไม่ได้นาฬิกามาถ่านมันหมด นาฬิกาลูกสาวเพิ่นเอามาฝาก ไปเติมมาเด้อแม่ว่าซั่น พันสอง พุ่นเด้อนี่ว่าซั่นเพิ่นว่า ไปเปลี่ยนนะอันถ่านเอาเด้อว่าซั่น เขาซื้ออันใหม่เขาก็เลยยกอันเก่าให้เรา อืมเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว ทำไมมันเหนียวจังเลยอ่ะมันโดนอะไรเนาะ เหนียวตืดๆเลย ดูอยู่ห้าคนขอบคุณเด้อพี่น้องที่เข้ามารับชมนะคะ เดี๋ยวจะดูหน่อยว่ามีด่านไหม ถ้าเราเอาเครื่องรองขึ้นมาน่ะเอาขึ้นมาพร้อมกันน่ะไม่เห็นด่านเลยพี่น้อง แต่ถ้าเอาขึ้นภายหลังเนี่ยเห็นนะได้ยินเสียงด่านเออเราก็ชื่นใจเนาะ เราก็เลยเออแบบว่าไลฟ์ไปก่อนสักสามนาทีสองนาทีแล้วค่อยดู ว่าจะมีด่านไหมเนาะ ขอบคุณรถที่สามจากใครเนาะจากใครเนาะตอนนี้นั่งอยู่หน้าธกสเด้อพี่น้อง สหกรณ์การเกษตร ธกส ไม่ใช่สหกรณ์ ธกสธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรเนาะเสลภูมินะ นั่งอยู่ตรง สวนหย่อมเนาะ สวนหย่อมตอนนี้จะเป็นตู้ เอ ที เอ็ม นะคะตรงนี้เป็นตู้ เอ ที เอ็ม เนาะเดี๋ยวหอมจะ ตัดไฮไลท์บ้างนะคะเพื่อเอ่อเป็นการ เปิด เปิดวิดีโอบ้างเนาะนะคะตัดไฮไลท์เนาะนะคะ